นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมีจริยะมาฝากเด็กๆจริยะวันนี้เด็กๆครูอ้อยมีภาพมาฝากและเด็กๆลองดูนะคะวันนี้ครูอ้อยจะสอนคุณธรรมเรื่องอะไร นะคะ ลองดูเลย นี่นะคะรูปนี้มีใครบ้างคะเนี่ย ชื่นชมร้านอาหารบนภูทับเบิกค่ะนักท่องเที่ยวลืมกระเป๋ามีเงิน700,000ส่งคืนค่ะ สรุปแล้วใครเป็นคนพบเงินคะ ใครคะ เจ้าของอะไรคะเจ้าของร้านอาหารเขาคงนักท่องเที่ยวคงไปทำไมคะทานอาหารแล้วก็ลืมอะไรคะลูก กระเป๋าไว้และทีนี้เขาก็ได้รับคืนของหายและได้รับคืนใช่ไหมลูกบอยมีตัวอย่างมาฝากอีกนะคะ นี่ค่ะอายุเท่าพวกหนูเลยหนูน้อยกี่ขวบคะ เก็บกระเป๋าเงินส่งคืนเจ้าของหนูอาจจะคิดว่ามีแต่ผู้ใหญ่ทำความดีเป็นเด็กทำความดีได้ไหมคะ ได้ค่ะถ้าไม่ใช่ของของเราเราก็ทำไมคะ คืนให้กับเจ้าของนะคะถ้าอยู่โรงเรียนถ้าของเพื่อนหายเราไปคืนที่ไหนคะ ประชาสัมพันธ์ค่ะแต่ถ้าเราไปอยู่ข้างนอกบอกผู้ปกครองหรือสถานีตำรวจได้เหมือนกันค่ะเจ้าของเวลาของหายได้ของคืนรู้สึกทำไมอ่ะ ดีใจเหมือนเราเหมือนกันถ้าของหายเราได้ของคืนรู้สึกอะไรลูก ดีใจค่ะนะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ อู้น้องคนนี้ตัวเล็กไหมลูก น่าจะเล็กกว่าเราไหมคะ เขาก็ทำความดีเหมือนกันค่ะ นี่ เด็กชาย6 ขวบเก็บเงินได้ประกาศตามหาเจ้าของเลย ไปเที่ยวกับคุณแม่เจอหล่นหายจำนวนหนึ่งประกาศว่าใครมาสถานที่ตรงนี้ ผมเก็บเงินได้เห็นไหมคะน้องตัวเล็กกว่าเรายังอะไรเลย ยังได้ทำความดีเลยแสดงว่าเราเป็นเด็กเราก็มีโอกาสที่จะทำความดีค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้คุณครูอ้อยจะมาสอนเรื่อง ความซื่อตรงค่ะแล้วก็มีนิทานมาฝากด้วยความซื่อสัตย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูนิทานแล้วเราจะมาสรุปกันนะคะพร้อมไหมคะ โอเคค่ะ
สวัสดีครับเพื่อน
ตรงนิทานหรรษาตอนชายตัดไม้กับเทพารักษ์
กาลครั้งหนึ่ง มีชายตัดไม้ผู้ยากจนแต่มีความขยันหมั่นเพียรได้อาศัยอยู่กับแม่ผู้ชราในบ้านหลังเล็กๆ ทุกวันเขาจะเข้าไปในป่าพร้อมกับขวานคู่ใจ
แม่ฉันไปแล้วนะ โอ้ยขวานเฮ้ยขวานตกน้ำอ่ะโอ้ยขวานของฉันอ่ะโอ้ยแล้วจะเอาอะไรตัดไม้อะเนี่ย มันหล่นลงไปในน้ำแล้วอ่ะ
แล้วทำไมถึงไม่งมขึ้นมาล่ะ
เดี๋ยวคนฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะ จะทำได้ไงดีอ่ะ แล้วจะเอาอะไรตัดไม้เอาอะไรไปเลี้ยงแม่ฉันแล้ว
เอาหยุดร้องไห้ได้แล้วฉันว่ายน้ำเป็นเดี๋ยวฉันจะงมขึ้นมาให้นะไม่ต้องร้อง
ท่านใจดีจริงๆเลยนะขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับเจอด้วยเถิด ขึ้นแล้วเป็นไงบ้างครับท่าน
อ้าวนี่ใช่ขวานของท่านหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ของฉันหรอกจ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปงมหาใหม่ให้ก็ได้นะ
จ้าโทษนะจ้า
อ้าวทีนี้ล่ะใช่แน่ๆเลยแหมขวานของท่านนี่สวยไม่เบาเลยนะเนี่ย
โอ้ยโอ้โหไม่ใช่หรอกจ้า
อ้าวไม่ใช่อีกเหรอเนี่ย
จ้าเพราะว่าขวานของฉันไม่สวยแล้วก็ไม่ใหม่อย่างนี้หรอกจ้าช่างเถอะจ้าขึ้นมาเถอะฉันขอบคุณมากเลยนะ
เดี๋ยวสิท่าน ไอ้ขวานทองเนี่ยก็ดูแพงไม่ใช่เล่นนะ เจ้าของก็ไม่มี ท่านก็เอาขวานทองเป็นของท่านเลยสิ
ตัวยังไงล่ะ
นี่ก็ทำอย่างที่เขาทำสิ
โอ้ ขวานมันไม่ได้จมลงไปในน้ำอย่างเขาแน่ชัดแล้วนะมันตกลงไปในน้ำนะจ๊ะ จะทำยังไงดีล่ะจ๊ะว่ายน้ำก็ไม่เป็นแล้วจะตัดไฟได้ยังไงล่ะจ๊ะ
อ้าวแล้วทำไมให้มันตกลงไปได้ล่ะฮะอาจารย์
ฉันคว้างมันต้องหล่นลงไปเองอาจารย์จ๋ามันตกไปเองเลย
อ๋ออาจารย์เอาละเอาละไม่ต้องร้อง
นะ
อ้าวอันนี้ขวานของเจ้าหรือเปล่าล่ะฮะ
อู้ใช่เลยใช่เลยจ้านั่นแหละส่งมันเลยส่งมันเลย
ความซื่อสัตย์ใครมีความซื่อสัตย์คะ ชายอะไรคะชายตัดไม้เรื่องมันดำเนินยังไงคะ มีชายตัดไม้ตัดฟืนใช่ไหมคะกำลังไปตัดฟืนอยู่แล้วเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น
แล้วขวานมันก็ตก
ขวานตกน้ำ
เขาตัดแรงไปหน่อยแล้วมันก็หลุด
หลุดลงไปแล้วทำไมเขาไม่งมล่ะคะไปเอาน้ำ อ๋อไม่ว่ายน้ำไม่เป็นก็เลยนั่งอะไรลูก นั่งร้องไห้แล้วเกิดได้ยินไปถึงใคร
เทพารักษ์
เทพรักษ์คือเทวดาของใครต้นไม้ใช่ไหมลูกก็ปลอมกายมาเป็นคนแก่ใช่ไหมคะเป็นคนบอกว่าที่เป็นไร ทำไมมาเป็นอะไรเนี่ยมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ ข้าทำไม ข้าทำขวานตกจะทำยังไงดีทำไมเจ้าไม่ลงไปอ่ะพวกข้าทำไมคะ
ว่านะ
ว่ายน้ำไม่เป็นก็เลยนั่งแต่ร้องไห้ เทพรักษ์ได้ยินก็สงสารก็เลยลงไปงม หยิบมาอันแรกเจอแล้วใช่ของเจ้าไหม
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่
คนตัด ไม่ใช่นี่มันขวานอะไร ขวานเงินไม่ใช่เอาสิ ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ของของเราไม่เป็นไรเดี๋ยวงมใหม่ ก็ลงไปงมในน้ำแล้วก็หยิบขึ้นมาอีกขวานอะไรอีกอ่ะ ขวานทองใช่ของเจ้าไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอนี่ขวานทองมีราคานะเนี่ยไม่ใช่ของเจ้าหรอเอาเถอะไหนๆก็งมมาแล้ว
ไม่
เอาไหม ไม่เอาหูทำไมดีอย่างนี้ล่ะ
เพราะว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์
อ๋อมีคุณธรรมความซื่อสัตย์ เทพรักษ์เห็นดังนั้น หยิบมาให้กี่อันเลย ของตัวเองหนึ่งอันขวานเงินแล้วก็ขวานทอง ไม่เอาไม่เอาเอาไปเถอะนี่คือรางวัลของความ
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์ก็ทำให้ฐานะที่บ้านทำไมขึ้น
รวย
ร่ำรวยขึ้นรู้ถึงใคร
ถึงเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านอยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้บ้างเพื่อที่จะอะไรคะ จะได้ขวานเงินขวานทองด้วยก็ทำตามแบบของใครคะคนตัดฟืนคนแรกเลยนั่งร้องไห้ขวานของข้าหล่นหยิบมาอันแรกใช่ไหม
ใช่
ขวานอะไรหยิบมาอันแรก
ไปเลย
ใช่ใช่ใช่อ่ะหยิบมาอีกอันนึงขวานอะไร ใช่ไหม ใช่อีกแล้ว เทพรักษ์รู้ เจ้าคนละโมบโลภมาก มันไม่ใช่ของเจ้าทั้งสองอันเลยดังนั้นเจ้าจะไม่ได้ขวานคืนเพราะความละโมบโลภมากหนูเห็นไหมคะคนที่มีความซื่อสัตย์ ผลนิทานเรื่องนี้ก็บอกว่าไงจะได้รับผลตอบแทนในวันข้างหน้า เด็กๆรู้ไหมว่าความซื่อสัตย์ ดียังไง ใช้กับเด็กๆได้ยังไงได้บ้าง อย่างเช่นเด็กๆมาโรงเรียนมีหน้าที่อะไรคะ
เรียนหนังสือ
ถ้าหนูมีความซื่อตรงซื่อสัตย์ตั้งใจ เรียนค่ะผลของการเรียนเป็นยังไงคะ ก็จะทำไมขึ้น ดีขึ้นแล้วความภูมิใจเกิดกับใครคะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวหนูเองค่ะเพราะหนูเรียนรู้เรื่องสอบได้คะแนนดีใช่ไหมคะนี่ก็คือความซื่อตรงและความซื่อสัตย์ซื่อหมายถึงตรงค่ะ ซื่อสัตย์สุจริตสุจริตคือทำทุกอย่างด้วยความ ตรงซื่อตรงซื่อตรงต่อหน้าที่เด็กๆเป็นเด็กก็จริงแต่ว่าตัวเองมีหน้าที่คือการรับผิดชอบในด้านการ เรียนหนังสือค่ะและเอาไปใช้กับเด็กๆได้หลายเรื่องด้วยเพื่อน อาจจะนำของมาแล้วทำไมคะ หล่นหายเด็กๆก็นำไปทำไมได้ หนูเห็นตัวอย่างที่ครูอ้อยยกตัวอย่างให้ไหมที่เป็นน้องอ่ะตอนแรกเป็นผู้ใหญ่ก่อนใช่ไหมคะเด็กๆอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่ทำความดีได้แต่ตัวหนูเองเป็นเด็กทำความดีได้ไหม ได้เหมือนกันน้อง6 ขวบเห็นไหมคะเก็บเงินคืนประกาศตามหาเจ้าของค่ะเด็กๆว่าถ้าทุกคนมีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ สังคมเราจะน่าอยู่ไหม น่าอยู่นะคะจะไม่มีคนเอาของคนอื่นเป็นของตัวเองสังคมจะไม่วุ่นวายนะคะทุกคนต้องมีคุณธรรมอันนี้คุณธรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะที่ครูอ้อยเคยสอนหนูประจำเรื่องความกตัญญูเนี่ยสำคัญกับเด็กๆมากเป็นเครื่องหมายของคนดีแต่ความซื่อตรงความซื่อสัตย์ก็เป็นเครื่องหมายของคนดีด้วยเช่นกันต้องมีคุณธรรมตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นนะคะ ความซื่อตรงในข้อนี้ยกให้ใครคะคนตัดฟืนคนที่หนึ่งหรือคนที่สอง คนที่หนึ่งค่ะแล้วเด็กๆล่ะคะคิดว่า เราจะมีความซื่อตรงกับใครได้บ้าง คุณพ่อคุณแม่ยกมือเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณครูคุณครูก็คือเวลาสอบก็จะไม่ทำไมคะ ไม่แอบมองคนอื่นจะสอบด้วยตัวของตัวเองแตงกวาค่ะ คุณปู่คุณย่ายังไงคะ กตัญญูด้วยซื่อตรงอย่างเช่นสัญญาว่ายังไงดีเราก็ทำตามคำพูดของเราใช่ไหมคะจะเป็นเด็กดีของคุณปู่คุณย่าใช่ไหมคะ อะไรลูก เพื่อนยังไงคะ ด้านไหนคะ จะไม่ทำไมไม่หยิบของของเพื่อนถ้าเจอของเพื่อนก็ต้องทำไมคะคืนเพื่อนหรือประกาศหาเจ้าของว่าไงคะลูก น้องค่ะซื่อตรงกับน้องด้านไหนลูก
และเวลาน้องบอกว่าให้ทำขนม
อ๋อสัญญาว่าจะเล่นกันทำขนมด้วยกันเราก็รักษาคำพูดของเราซื่อตรงโดยจะเล่นกับน้องใช่ไหมคะ มีอะไรอีกคะเงย พี่ค่ะซื่อตรงด้านคือพี่ยังไงคะ อะไรนะจ๊ะ อ๋อแบ่งปันด้วยนะคะแบ่งบอกพี่ไว้หรอว่าจะแบ่งขนมให้ก็แบ่งใช่ไหมคะดังนั้นการซื่อตรงเด็กๆคิดว่าคุณธรรมความซื่อสัตย์ซื่อตรงเนี่ยทำยากไหม ไม่ยากค่ะเด็กๆทำได้ไหม ทำได้นะคะดังนั้นครูอ้อยฝากเรื่องคุณธรรมเรื่องความซื่อสัตย์นะคะถ้าเราพูดในสิ่งที่ถูกต้องไม่แกล้งหรือโกหกทุกคนจะให้เกียรติเราแล้วก็เชื่อถือเราค่ะ ดังนั้นนะคะใครคิดว่าทำได้ยกมือ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเป็นคนเก่งมากดังนั้นนะคะคุณธรรมข้อนี้ก็ต้องทำไมคะ ควรจะปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติ อีกทีสิคะ ควรปฏิบัติค่ะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณธรรมจริยะที่ครูอ้อยสอนวันนี้เรื่องอะไรนะคะ ใช่ค่ะ เด็กๆควรมีไหมคะ ควรจะมีนะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมปฏิบัตินะคะ